สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาป้อนนมด้วยสลิงนะคะ อันนี้ก็2 ซีซีครึ่งนะคะ ลุกมากินนมกันลูก โหผอมเลยนี่ แม่เขาเรียกหอบไปหอบมานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาป้อนกันนะคะ นี่ทางนี้ลูก นี่ทางนี้ นี่ ก็จะใช้แบบนี้นะคะ ใช้สลิงใส่กับมุมปากนะคะ เพื่อกันลูกหมาหรือว่าลูกแมวดิ้นหรือว่าสำลักนะคะกินดีๆลูก เราจะต้องล็อกด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้น เดี๋ยวเขาจะสำลัก ไม่ต้องร้องหรอกลูกกินนมก่อน กินนมก่อน ตัวนี้จะอ้อนเก่งมาก ร้องดังด้วยกินนมก่อนลูก กินนมก่อนกินนมก่อนลูก แสดงว่าตัวนี้อาจจะโดนอะไรกัด โดนอะไรกัดมาก่อน กินแล้วยังร้องอีก เพราะว่ามี7ตัวหายไป1ตัวนะคะกินหน่อยลูก กินหน่อย กินก่อน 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 อยู่กับเพื่อนก่อน เดี๋ยวตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ไต่ขึ้นตักเลย นี่ อันนี้ดำเยอะหน่อย มีตัวเมียตัวเดียวนะคะ ทั้งหมดเลยมี7ตัวหายไปตัวหนึ่งนะคะ สงสัยคงจะมีตัวอะไรมากินตั้งแต่ตอนเล็กๆหรือเปล่า เพราะว่าเขาคาบหนีไปหนีมานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะชอบจะกินง่ายนะคะ แต่ละตัวนี่จะป้อนง่ายบ้างยากบ้างนะคะ กระมอมกระแมมหมดเลย เขาคาบหนีไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเขากินอิ่มแล้วเขาก็จะนอนแบบนี้นะคะ โห กว่าจะเจอได้ เมื่อคืนนี้หายัน 4 ทุ่มครึ่งเลยนะคะ ก็มาเจอเหลือ6ตัวนะคะ อีกตัวหนึ่ง หายไปไม่รู้ว่าตัวอะไรกิน สงสัย โดนตัวอะไรกินลูกงู ลูกหมาตั้งแต่เกิดใหม่ๆหรือเปล่า เพราะที่นี่มีงูเยอะนะคะ งูสิงตัวใหญ่ๆเยอะมากๆนะคะ งูเห่าก็เยอะนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ กับน้องหมาจรนะคะ อันนี้เป็นคอก ใหม่คอกที่2นะคะ จากแม่หมา2ตัวสงสัยจะมีคนเอามาปล่อยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ